วันนี้ผมเลือก Vios ตัวเด็ดๆ มีให้เลือกทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีเทานะครับ มีให้เลือกทุกรุ่นด้วยนะครับ ตัว Entry ตัว Mid นะครับ และที่สำคัญนะครับ เดือนนี้ดอกเบี้ยแค่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ รถนะครับเข้ามาสวยๆแบบนี้เลยนะ เอามาจอดเรียงให้คุณพี่ๆได้มาชมนะครับ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ราคาเริ่มต้นแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้น ใครเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปยังไม่มีรถนะครับ รีบมาจัดเลย ดูให้จบสวัสดีครับ พี่ๆทุกๆคนแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่สนใจ Vios นะครับ หรือว่ารถมือสอง ราคาถูก รถมือสอง คุณภาพดี คุ้มๆนะครับ วันนี้ผมก็มี Vios จอดให้เรียงเพียบเลยนะครับ แล้วก็ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น ไม่มีคันไหนนะครับ ที่ไมล์เกินแสนเลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครอยากได้รถไปใช้สักคันหนึ่งนะครับ ก่อนปีใหม่นะครับ อยากให้ดูคลิปนี้ให้จบเลย ผมข่าวตีที่ปรึกษาด้านการขายของเพชรยนต์ เดี๋ยวจะพาพี่มารีวิวมาดูรถเหมือนที่พี่มาชมรถเองที่เพชรยนต์เลยนะครับ เพชรยนต์เขาเปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะ ประสบการณ์ ยี่สิบหก ปีแล้ว ขายรถมือสองนะครับ อันนี้เรายืนอยู่ที่สาขาใหม่ของเราสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะครับ มีรถนะครับ Toyota และ Honda ให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะครับ สภาพนี่คืออย่างกับนางฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าเราคัดรถเกรด A เท่านั้นนะครับ ไม่ดีจริงเราไม่ขายนะครับ เราเปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้ว เราไม่ทำทำให้ชื่อเสียงเราเสื่อมเสียหรอกนะ และสำหรับใครที่ดูรถมือสองอยู่นะครับ และยังไม่มั่นใจผมนะครับ มีนะครับ ระบุในการขายเลยนะว่ารถนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำกรอไม้นะครับ สบายใจได้เลยนะครับ ถ้าพบ รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่เคยพบมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่ารถของเรานะครับ มีที่มาที่ไปนะครับ ประวัติศูนย์ครบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ รถหน่วยงานดียังไงนะครับ รถหน่วยงานคือจะเข้านะครับ เข้าศูนย์ทุกหมื่นโล หรือไม่ก็ทุกหกเดือนนะ มีประวัติศูนย์ครบเลย สบายใจได้เลยนะ ผมพูดเยอะแล้ว เรามาเข้ารายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะครับ เป็นตัว Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ สวยงามมากๆเลยนะ สีนะครับ เท่ากันหมดเลยนะครับ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยทำสีมานะครับ ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เป็นปีนะครับ เป็นปี ยี่สิบเอ็ด ด้วย ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ใครอยากได้ตัว Entry นะครับ ผ่อนสบายๆ ก็มาจัดได้นะครับ คันนี้ผมก็แนะนำนะ นะครับ ยางเขาได้เป็นยาง Firestone แล้วนะครับ ยาง Firestone นะครับ ใครคิดว่าไม่ใช่ยางแบรนด์คิดใหม่นะครับ เพราะยาง Firestone นะครับ เป็นผลิตโรงงานเดียวกับยาง Bridgestone เลยนะครับ เป็นแบบพี่น้องกันนะ นี่นะครับ เหลี่ยมสันยังคมอยู่นะครับ สภาพนี่คือดีมากนะครับ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี Projector เรียบร้อยแล้วนะ ต่อกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้มีลูกค้าโทรเข้ามานะครับ ไม่ว่าใครจะอยู่เหนือใต้สุดหรือตะวันออกสุดนะครับ โทรมาได้เสมอนะครับ ศูนย์หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 แปด นะ Vios เรามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับผมนะมีให้เลือกเยอะมากเลย แต่ว่าผมคัดมาให้แล้ว ห้า คัน สวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะ นะครับคันต่อไปมาเรามาดูกันดีกว่า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แพงกว่าตัว Entry ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ไมล์แสนหนึ่งนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวมิดนะครับเขาก็จะได้เป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยสวยๆแบบนี้ มีดิสเบรกนะครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ แล้วก็เบาะข้างในก็จะเป็นเบาะหลังนะครับ สภาพนี่คือสวยงามสุดๆเลยนะสำหรับใครที่อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมนะพี่นะ ทักผมมาเลยนะครับ ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 แปด นะ สวยงามมากๆนะพวงมาลัยเป็น multifunction เรียบร้อยเพิ่มเสียงรับสายได้นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับ ตัวมิดนะครับเขาก็จะแบบมีตรงแถบประตูจะตกแต่งด้วยสี rose gold นะครับ ก็จะมีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับ สวยงามมากๆเลยนะนะครับ ตัวนี้สีนี้หายากเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะ ตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวมิดเหมือนกันนะครับ ราคาเท่ากันด้วย แต่ว่าแตกต่างกันอยู่ที่สีนะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนะ คุณภาพของเรานี่คือนะ ดีมากๆเลยก่อนออกนะครับ แล้วก็จะเช็คนะครับ พวกแบตเตอรี่นะครับ พวกลมยางนะครับ โครงสร้างพื้นฐานนะครับนะ โดยมาตรฐานของไทยพลัสเลยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะครับ พี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ แล้วก็ใครที่ดูรถมือสองไม่เป็นเดี๋ยวผมสอนดูคร่าวๆเลยนะนะครับ Honda นะครับต้องเป็นโลโก้ เอ้ยโทษนะครับ โลโก้ Toyota เดิม ลิ้นเริ่มรัวแล้วนะครับ วันนี้ถ่ายไปเยอะนะครับผม ใครสนใจมาจัดได้เลยนะครับนะ เดิมสภาพทุกคันนะครับน็อตไม่มีขันไขขยับอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ เราตรวจให้เลย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ตรวจให้ฟรีด้วยโดยบริษัทชิคนะครับ มาตรฐานรองรับโดยแบงค์ทั่วประเทศไทยนะครับ ผมนะครับบอกว่ารถสวยผมไม่ได้พูดไปงานๆนะครับ ผมมีหลักฐานยืนยันนะครับนะว่ารถของเราคัดเกรด A จริงนะครับ ซื้อรถทั้งที่นะครับ ซื้อกับคนที่ไว้ใจได้ดีกว่านะครับ ตัว Vios Mid คันนี้นะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ มาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับนะ ออปชั่นประจำวันครบเรียบร้อยแล้วนะ ใครอยากได้รถสักคันนะครับ มาจัดที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับ เบอร์ผม ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง ห้า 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 แปด เดี๋ยวผมดูแลตั้งแต่จัดไฟแนนซ์จนถึงส่งมอบรถเลยนะครับ และที่สำคัญนะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนมีเครดิตดีนะครับ มาจัดได้เลยนะ พี่นะ Vios เรียงกันแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมดูแลให้เองนะครับสำหรับลูกค้านะครับ คนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะ ทักไลน์ผมมาเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูอยากดูคันไหน อยากได้ราคาไหนนะครับ เดี๋ยวข่าวตีดูแลให้เองนะครับผมนะนะครับ ไฟ daytime running light มีให้แล้วไฟ แอล อี ดี แบบโปรเจคเตอร์ สีนี้ผมก็ชอบนะครับ เป็นตัวมิดเหมือนกันนะครับ แต่ราคาจะพุ่งขึ้นมาหน่อย ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่ หมื่นเก้าพัน นะตัวมิดคันนี้นะเพราะว่าไมล์มันไมล์มัน เก้าหมื่น นะครับปียี่สิบสองด้วยนะส่วนพวกนั้นจะเป็นปียี่สิบเอ็ดอันนี้ปีใหม่กว่านะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ใครอยากได้ปีที่ใหม่ขึ้นมามาหน่อยก็เพิ่มราคาอีกสัก สามหมื่น แล้วก็มีให้นะครับ ยางนะครับเป็นยาง Firestone สวยงามแบบนี้เลยนะ เหลี่ยมสันประตูรถยังคมนะครับสีนะครับไม่เคยมีกลับมานะครับผม นะตะเข็บเม็ดอาร์คอะไรนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะนะแก้มแนบชิดติดสนิทนะครับกับตรงกันชนนะครับนะซุ้มล้อนะครับ นะไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มอะไรใดๆทั้งสิ้นผมให้ดูนะครับ นะทุกซอกทุกมุมเลยเหมือนที่พี่มาดูรถเองที่เพชรยนต์เลยนะครับนะสภาพภายในเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมให้ดูนะสำหรับใครที่อยากดูคันนี้ นะเบาะหนังตึงเปรี้ยเลยนะพี่ๆไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดอะไรใดๆทั้งสิ้นเด็ดขาดเลยนะสภาพดีมากรถเกรด A นะครับ ที่เพชรยนต์นะครับเราขายมายี่สิบหกปีแล้วเราไม่ทำให้ชื่อเสียงเราเสื่อมเสียหรอกนะ นะสวยงามมากเลยนะพี่ๆตัว Vios นะครับจัดได้เลยนะผมชอบขาย Vios เหมือนกันเพราะว่ารถมันอึดถึกแล้วก็ทนมากไม่งอแงไม่วอแวนะครับไม่ไม่ซ่อมไม่เยอะเลยนะนานๆจะซ่อมทีเพราะว่าไม่มีระบบไหนที่จะรวนได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับผมเคยใช้รถไฟฟ้านะแบบบางครั้งมันก็แบบรวนๆแบบกว่าจะเปิดกว่าจะปิดอะไรประมาณนี้ใครอยากได้เบื่อรถไฟฟ้าแล้วอยากกลับมารถเก๋งหรืออยากมีรถคันที่สองสักคันมาจัด Vios เถอะนะนะครับคันนี้เป็นตัว Entry นะครับสวยงามมากๆเหมือนกันเป็นสีบรอนซ์นะรถของเรานะครับมีมาตรฐานนะครับรองรับนะครับนะเป็นรถมีประวัติที่มาที่ไปนะครับเล่มทะเบียนนะครับไม่ชำรุดหรือเสียหายใดๆทั้งสิ้นเป็นตัว Entry นะคันนี้ราคาถูกสุดเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะไมล์ ไมล์นี่คือ เก้าหมื่นเก้าพัน โอ้โหปียี่สิบสองซะด้วยนะ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้อาจจะดีสุดเลยนะนะใครอยากได้ตัว Entry ผ่อนสัก หกพัน บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะมาทักผมเลยนะแต่เราต้องคุยกันก่อนนะว่าพี่เครดิตเป็นยังไงบ้างผ่อนตรงผ่อนครบไหมเคยมีสินเชื่ออะไรไหมมีสินเชื่อเกิดใหม่ไหมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมดันไฟแนนซ์ให้เต็มที่นะสำหรับพี่พี่คนไหนนะครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปมาจัดรถกับผมได้เลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่านะว่า Vios มันเดิมมันต้องดูยังไงนะมันต้องดูพวกจุดน็อตต่างๆนะซื้อรถทั้งที่นะครับซื้อรถกับคนที่ไว้ใจได้ดีกว่าซื้อรถทั้งที่อยากให้นึกถึงเพชรยนต์นะครับ พอเพชรยนต์นะครับเรานะครับขาย ขายแพงกว่าตลาดนะครับ ขายแพงกว่าตลาดราคาตลาดสักหมื่นหนึ่งนะครับหรือไม่ก็หมื่นห้าพันนะหรือไม่ก็ ห้าพัน บาทแต่เราไม่ได้ขายแพงที่สุดหรือว่าถูกที่สุดแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบเหมือนเมื่อเปรียบเทียบราคากับคุณภาพแล้วของเราคุ้มค่าที่สุดนะครับซื้อรถทั้งที่นะครับใช้ได้ยาวๆดีกว่านะไม่ใช่แบบซื้อไปผ่อนไปอะไรประมาณนี้นะนี่นะครับผลิตปีสองพันยี่สิบสองนะแผ่นเพจนะครับไม่มีกัดงัดแงะใดๆทั้งสิ้นนะครับนะผมให้ดูเลยนะว่ารถมีที่มาที่ไปนะครับเล่มทะเบียนนะครับไม่มีชำรุดหรือเสียหายใดๆทั้งสิ้นแผ่นเพจนะครับตัวเลขถังมันต้องแมทช์กับตัว กับตัวเล่มทะเบียนรถนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ด้วยนะครับพี่นะฟิล์มได้มาแบบมืดๆแบบนี้เลย สวยงามมากเลยนะครับ ข้างในนะเบาะผ้านะครับนะ สภาพยังดีอยู่เลย เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ใครสนใจรถมือสองสักคันนะครับ ทักผมมาเลย ผมมีให้เลือกเยอะมากเลยนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีรถนะ ผมแนะนำ Vios สุดๆเลย เอารถสักคันไปใช้ก่อนปีใหม่นะครับ กันแดด กันฝนนะครับนะ ตัวมิดนะครับ คือสิ่งที่แตกต่างเลยมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับ สวยงามมากเลยนะ ออปชั่นเขาจัดให้เต็มแล้ว โลโก้นะครับ Toyota หกสิบ ปีเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเลย มีให้เลือกทุกสีนะครับ ไม่ใช่สีบรอนซ์เงินกับสีเทาดำนะครับ สีขาวก็มีนะครับ Vios มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คัน แต่ว่าคันสวยๆก็จะไปหมดเลยนะครับ ใครตัดสินใจได้ต้องรีบจองนะครับ ไม่มีคำว่าเนื้อคงเนื้อคู่ ผมมีนะครับนะ ลูกค้าผมคนหนึ่งมาจากขอนแก่นเลยนะพี่บอกว่ารถสวยรถสวยนะ แต่พอมาถึงแล้วไม่มีรถให้ เพราะว่าไม่ได้จองก่อนเนาะ รถมือสองนะครับ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ ทั้งประเทศไทยนะ มันคือเสน่ห์ของรถมือสองนี่แหละ ไมล์เท่านี้ราคาเท่านี้มันไม่รอคุณแน่ๆเนาะ บางคันอาจจะไมล์มากกว่า และราคาน้อยกว่า บางคันนะครับ อาจจะไมล์เท่ากันแต่ว่าราคาดีกว่านะ ต้องดูนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวผมแนะนำรถที่คุ้มค่ามากที่สุดให้กับลูกค้าเองเนาะ ถ้าคนถามผมวันนี้คันไหนคุ้มสุด ผมบอกคันนี้เพราะว่าราคามันดีสุด สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนาะ ไมล์ปี ยี่สิบสอง ด้วย ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน ถ้าอยากได้ตัวมิดนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ คันนี้นะ สีหายากด้วยนะ ดูใหม่สุดๆเลยนะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหนึ่งปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ออปชั่นเขาให้มาครบแล้วนะครับ แล้วใครดูดูถึงจุดนี้แล้วฝากกดไลค์ฝากกดติดตามหน่อยจะได้เห็นรถสวยๆแบบนี้ทุกอาทิตย์เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆ คอมเมนต์มาด้วยนะครับ อยากดูรถคันไหนเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมพามารีวิวให้พี่ๆเลยนะครับ ข่าวตี๋วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ